สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มาดูผู้หญิงสองคนประกอบเตียงครับ ใครๆก็ประกอบได้ครับ การประกอบเตียงไม่ใช่เรื่องยากครับ นี่ครับ เอาเดือยเข้ารูครับ รูเราทำไว้ให้แล้วครับ มีทั้งเดือยและน็อตครับ เมื่อเข้ารูเรียบร้อยแล้วเราก็ขันน็อตครับ เอาน็อตใส่ครับ เป็นน็อตเกลียวปล่อยยาวนิ้วครึ่งนะครับ น็อตขนาด 3 หุนครับ ใช้ประแจเบอร์ 17 เบอร์เดียวครับ สามารถประกอบเตียงได้แล้วครับ พนังข้างตัวแรกใส่แล้วเราใส่น็อตเอาแค่พออยู่ครับ กันล้มไว้ก่อนครับ ถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยวจะล้มนะครับ แล้วไม่ต้องขันแน่นครับ ถ้าขันแน่นเกินไปก็ตัวที่ 2 ก็ใส่ไม่ได้อีกครับ นี่ครับ เราก็มาใส่พนังข้างตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้ก็สามารถขันน็อตให้แน่นได้เลยครับ นี่ครับ ความหนาของด้านท้ายก็อยู่ที่ 10 เซนนะครับ เตียงหลังนี้เป็นของลูกค้าที่อยู่จังหวัดสระบุรีครับ ด้านหัวหัวเรียบครับ สูง 1 เมตรครับ ความหนาของหัวอยู่ที่ประมาณ 14 เซนครับ พนังข้างหน้า 7 นิ้วครึ่งครับ เป็นไม้แผ่นเดียวครับ เนี่ยครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ อายุไม้ประมาณ 45 ปีครับ เป็นไม้สักแก่ต้นต้นใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ไม้พนังข้างนี่แผ่นเดียว ถ้าเราซื้อตามท้องตลาด1,000 กว่าบาทนะครับ แผ่นข้างครับ นี่ครับ เป็นไม้หน้า 7 นิ้วครึ่งครับ ก็คือหน้า 8 นะครับ แต่งแล้วจะเหลือประมาณ 7 นิ้วครึ่งครับ เมื่อเราขันน็อตทั้ง 4 ด้านแน่น ขันให้แน่นเราก็ใส่คานเตียงครับ เดี๋ยวก็เตรียมคานนะครับ การซื้อเตียงครับ เตียงมันมีหลายจังหวัดเนาะ มีหลายที่หลายช่างเขาทำกันครับ แตกต่างกันไปครับ มีถูกมีแพงครับ ก็เลือกซื้อกันเอาได้ตามสบายเลยครับ เนี่ยครับ ซื้อกันทั้งทีเนาะ ก็ซื้อกันให้ดีๆครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าใครครับ ก็เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองครับ นี่ครับ ราคามีถูกมีแพงซื้อได้หมดครับ จริงๆถ้ามารับของที่โรงงานก็ถูกลงได้นะครับ เพราะว่าถ้าขนส่งไปมันก็มีเนาะ ค่าหีบห่อมันก็เยอะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราขันแน่นแล้วเราก็ใส่คานครับ นี่ครับ คานก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวครับ ติดหัวท้าย 2 ตัว ตรงกลาง 3 ตัว บางคนบอกว่าใส่ 4 ตัวได้ไหม 5 ตัวได้ไหม 3 ตัวนี้ก็แน่นแล้วครับ ผมก็ใช้อยู่ทุกวันไม่ต้องกลัว ไม่มีหักแน่นอนครับ นี่ครับ เป็นไม้ขนาดหน้า 3 นิ้วหนาประมาณ 3 เซนครับ เนี่ยครับ คานหัวท้ายแล้วก็ตรงกลางครับ เนี่ยครับ เท้าดันมือดึงครับ ยาวอย่าตัดครับ เราใช้เท้าดันมือดึงตามคลิปเลยครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆเนาะ ซื้อไปก็ต้องดูการประกอบครับเนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ รวบรัดนิดหนึ่งนะครับ สวยไหมครับ สวยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับสวัสดี